สวัสดีครับวันนี้นะครับปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับอ่าวันนี้นะครับจะมีสินค้างานเหล็กนำเสนอนะครับอ่าตัวนี้นะครับ คือจานลมลุกนะครับเม็ดงานจะเป็นเม็ดเดียวนะครับตัวนี้คือ ตัวนี้ดียังไงตัวนี้จะได้เสียงธรรมชาติเลยนะครับคือไม่ต้องยกแบบจิ๊บจิ๊บนะครับคือเรายกตุ้มไปเลย ยกตุ้มมาปุ๊บคือยกแรงครับเอาง่ายๆยกแบบกระแทกไปก็ขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งยกแบบจิ๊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 บนะครับตัวนี้จะยกแรงๆเลย นี่เม็ดงานเม็ดหนึ่งเม็ดงานเม็ดนี้นะครับเม็ดห้านะเอ้ยเม็ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูเอาห้านะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นห้านะครับดูยกนะครับ เป็นไงครับความแรง ยกขนาดแบบแรงๆเลยนะครับ ไปเอาหกครับ ตั้งจุดไหนก็ได้นะครับไม่มีจุดนะครับ จะเอาอะไรขึ้นก็พลิกขึ้นไว้ก่อนอันนี้มาเป็นหกนะครับ นี่ครับดูยกเป็นไงครับ ยกแรงขนาดนี้งานยังขึ้นนะครับ แค่เม็ดเดียวนี่ก็โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ สั่งเม็ดเดียวก็เหลือกินแล้วนะครับนี่สองครับดูพลิกกลับครับ นี่ครับดูยก ลูกกระจายเลยนะครับ ลูกแบบกระจายเลยเนี่ยเอี่ยว นี่ครับตัวนี้เอี่ยวนะครับ ดูครับดูโยนนี่โยนแรงๆเลยนะครับ โยนแรงๆงานยังขึ้นเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับโยนแรงๆงานยังขึ้นเลยครับห้านะครับ อ๋อ ขออีกรอบนะครับ ไม่ต้องงัดนะครับเรายกตรงๆมาเลย นี่ครับเบาก็ขึ้นแรงก็ขึ้นนะครับ เสียงเพราะ นี่งานแค่เม็ดเดียวก็ก็มีนะครับสองเม็ดก็มีสามเม็ดก็มีแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ นี่ครับเอาสองครับ นี่ครับ ยกขนาดนี้ยังขึ้นงานนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นงานเม็ดเดียวนะครับลมลุกนะครับตัวนี้จานลมลุกนี่ นำเสนอตูดนะครับตูดสวยๆนะครับ เสียงเพราะๆเลยนะครับตัวนี้นี่ครับฟังเสียงครับลงวัดดวง นี่ครับ ลินไปตลอดนะครับ เนี่ยขยับวัดดวงได้นะครับ เสียงเพราะเสียงปิ๊งนะครับตูดวัดดวงนะครับนี่ตูดวัดดวงเป็นงี้นะครับเมื่อ ดูขอบดูขอบจานดูความเว้าดูความลึกอ่าดูความสวยนะครับ เป็นไงครับ อ่านี่ครับลมลุกเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดมีหมดนะครับ อ่าเสียงธรรมชาติยกแบบ คนไม่เป็นก็ยกได้ครับยกตุ้มก็มานะครับไม่ต้องยกแจ๊ะๆนะครับยกไปเลยเต็มที่นะครับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ สินค้ามีพร้อมนำเสนอนะครับเนี่ยสินค้ามีพร้อมเลย รอจัดส่งได้นะครับมีในตู้มีนะครับสต็อกปีกส่งมาสั่งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ร้านปอพาโชคนะครับขอบคุณครับ